ใครที่ผ่านแวะมาที่จังหวัดชุมพรแล้วกำลังมองหาร้านของอร่อยอร่อยกินอยู่นะให้แวะมาร้านนี้ได้เลยครับนี่คือร้านติ่มซำหอเจี๊ยะของนึ่งอร่อยอร่อยแบบสดๆทุกถาดเลยของทอดเขาก็มีนะครับมีรวมแล้วหลายสิบเมนูเลยทีเดียวเลือกได้แล้วก็ส่งให้เขานึ่งแบบนี้เลยครับแล้วก็ไม่นั่งรอที่โต๊ะครับรับรองว่าไม่นานจิบชารอกันได้รับรองว่าไม่ทันหมดแก้วก็มาแล้วสิ่งที่ไม่อยากให้พลาดสั่งก็คือปาท่องโก๋นี่แหละกินคู่กับชานมร้อนแบบนี้แล้วก็ไข่ลวกนะโอ้โหสุดยอดเลยฮะหมูสเต๊กก็ไม่อยากให้พลาดจริงๆครับนี่คือของเด็ดของร้านนี้เลยส่วนไข่กระทะนี่ผมรู้สึกเฉยๆนะครับไม่สั่งก็ได้ส่วนของนึ่งนี่ผมว่าอร่อยหลายอย่างนะครับอย่างเช่นพวกบะจ่างเก๋ากุ้ยช่ายนึ่งขนมจีบกุ้งอะไรพวกนี้โอ้โหรับรองว่ากินแล้วอร่อยเพลินมากๆเลยผมว่าราคาอาหารก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับพวกที่เป็นถาดๆเล็กๆนี่ก็ประมาณ20
ครับ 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 เลือก เสร็จ นาน ครับ ครับ หมู เลย ครับ ฮะ ขนม ครับ อย่าง
บาทชานมนี่ไม่อยากให้พลาดจริงครับแต่ว่าสั่งก็หน่อยครับว่าเอาหวานน้อยร้านเปิดตั้งแต่6
เอง ร้าน
โมงเช้ายัน2 ทุ่มครึ่งเคยไปชิมมาแล้วลองมาเม้นต์กันหน่อยครับ
ใคร